ติดตามปัญหานี้กันหน่อยคุณผู้ชมครับ แม้ว่าจะเป็นพื้นที่ต้นแบบในการผลักดันรัฐสวัสดิการ และเงินอุดหนุนบุตรถ้วนหน้า แต่ก็ยังมีเด็กบางกลุ่มที่อำเภอตามแนวชายแดน อย่างเช่นอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ไม่ได้รับเงินอุดหนุนเดือนละ 600 บาทนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่ผู้ปกครองไม่ทราบถึงสิทธิ์ของตัวเอง คุณมยุรีอัครบาลลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้ แล้วก็ได้เห็นภาพของการทำงานของอสม.ในพื้นที่ ซึ่งน่าจะเป็นอีกกลไกที่สำคัญที่จะสามารถขับเคลื่อนเรื่องนี้ให้เกิดเป็นรูปธรรมครับ
อาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านเทศบาลตำบลสังขะ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนออกตรวจเยี่ยมหญิงตั้งครรภ์ที่ใกล้คลอด พร้อมกับชี้แจงให้เตรียมเอกสารการขอรับเงินอุดหนุนบุตรทันที เพื่อไม่ให้เสียโอกาสรับเงินอุดหนุนเดือนละ 600 บาท เดือนเพ็ญมังสชาติตั้งครรภ์ได้ 7 เดือน เธอบอกว่าทราบถึงสวัสดิการที่จะได้รับเงินอุดหนุนบุตรตั้งแต่เป็นนักศึกษาฝึกงาน และขณะนี้ก็ได้เตรียมความพร้อมเรื่องเอกสาร ตั้งใจว่าเงินเดือนละ 600 บาทจะเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน ของคุณแม่นี่รู้สิทธิสวัสดิการที่จะได้รับเงินอุดหนุนของทารกอยู่ใช่ไหมคะ
รู้ค่ะ
ค่ะ รู้จากไหน
รู้จักที่ว่ามีผู้ปกครองเข้าไปที่อบต.ก็ ถามหาว่า เยียวยาว่ายื่นเอกสารเยียวยาสิทธิ์แรกเกิดตรงไหน หนูก็เลยอ๋อมัน
อืม
รัฐมีเยียวยาให้กับเด็กแรกเกิด
อืม
ค่ะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้เราก็ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
แตกต่างจากสมคิดวิชัยเกต เพิ่งจะรู้ถึงสิทธิสวัสดิการจากอสม.ที่มาแจ้งสิทธิ์เมื่อเดือนที่แล้ว เธอบอกว่าเงินที่จะได้รับทั้งจากประกันสังคมและเงินอุดหนุนบุตรเดือนละ 1,200 บาท จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัว รู้ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะได้รับเดือนละ600นี่ช่วงเดือนไหนอะคะ
เดือนสิงหาค่ะ
เดือนสิงหาคม
ค่ะ
ค่ะ มีใครมาบอกมั่ง
มีอสมแถวบ้านนะคะ
อสมแถวบ้าน
ค่ะ
เขาแจ้งสิทธิ์เรายังไงบ้าง
แจ้งสิทธิ์ว่าเราจะได้รับ จากการที่เรามีบุตรคลอดบุตรแล้วเดือนละ600จนถึงเด็กอายุ6ปีใช่ไหมคะ
อืม ก่อนหน้านี้เรารู้ไหม
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเลยเหรอคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับ รัฐสวัสดิการที่เข้าถึงทารกแรกเกิดไปจนถึง6 ขวบเนี่ย
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มีค่าใช้จ่ายในการแบ่งเบาภาระในการเลี้ยงเด็ก
จากการสำรวจหญิงตั้งครรภ์ในเขตเทศบาลตำบลสังขะ ขณะนี้มีประมาณ 10 คน ข้อมูลนี้ถูกส่งต่อจากโรงพยาบาลมายังอสม.เพื่อแจ้งสิทธิสวัสดิการต่างๆ โดยเฉพาะเงินอุดหนุนบุตร ส่วนเทศบาลจะเป็นผู้บันทึกข้อมูล และช่วยเหลือเพื่อให้ทารกแรกเกิดได้รับเงินอุดหนุนทุกคน ทำให้เทศบาลตำบลสังขะไม่มีรายชื่อตกหล่นหรือได้รับเงินล่าช้า ไอตัวตาราง
อสมเราแบบ เหนียวแน่นมากก็คือดูแลอย่างดี ตามให้ขนาดแบบบางทีบอกว่า ไปตามรอบหนึ่งไม่มาเขาก็ยังสู้เอาเอกสารอะ อ้าวเซ็นมาอย่างเดียวเดี๋ยวเอาไปให้พี่จุ๋มกรอกให้อย่างนี้ก็มีค่ะ คืออสมที่นี่น่ารักมาก เหมือน
ช้าสุดกี่เดือนพี่ที่ได้เงิน
ช้าสุดจะมีตอนปี 63 ที่ว่าปรับอันเนี้ย ประมาณ 7 เดือน แต่ก็คือได้ย้อนหลังหมดเลยนะคะ ค่ะ
เพราะว่านับจากวันที่ยื่น
เนาะ ใช่ค่ะ
เทศบาลตำบลสังขะ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ถือเป็นพื้นที่ต้นแบบในการผลักดันรัฐสวัสดิการเงินอุดหนุนเด็กเล็ก เพราะมีอสม.และท้องถิ่นช่วยกันขับเคลื่อน ขณะเดียวกันก็มีเสียงสะท้อนจากนักพัฒนาชุมชนว่า ให้ถ่ายโอนภารกิจจากสำนักงานพัฒนาชุมชนและความมั่นคงของมนุษย์ มาให้ท้องถิ่นบริหารจัดการ เพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้า และเสนอให้จัดสรรเงินอุดหนุนเด็กเล็กแบบถ้วนหน้า โดยไม่นำรายได้ของครอบครัวมาเป็นตัวชี้วัด เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม มยุรีครบาล ไทย PBS รายงาน